เมื่อแค่เราสุดใหม่ไปถามคนแปลกหน้าว่าสวยไหม แต่คำตอบที่ได้กลับคืนมา มันจะเกินไปหรือเปล่า
โว้ยโว้ยโว้ยเข้ามากะตีหัวคอยเลยตี ใจเย็นผู้สาวน้อย โหลโหลเธอเธอคิดว่าชุดเราสวยไหม
ว่า
ชุดเราสวยไหม
บะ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 
ว่า
ชุดเราสวยไหม
บะ ฮะ
ชุดเราสวยไหม
ฮะ
ชุดเราสวยไหม
เออ อะไรวะ
ชุดเราสวยไหมเราถามแค่นั้นชุดเราสวยไหม
ยางเงาะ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 
อะไรวะชุดเราสวยไหมเราถามแค่นั้นตอบคำเดียวว่าสวยหรือไม่สวย
ยางเงาะยางเงาะยางเงาะ
ยาโง่ยาโง่คืออะไรคนดูใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยงงไปหมดแล้ว
โอ้โห คืออะไรวะคนดูคือ เราถามว่าชุดเราสวยไหมแล้วเขาก็ตอบแบบเนี้ยคือเขาพูดอะไร โอ้โหเกินไปหรือเปล่าคนดู <gasps> โหลเธอ โหลเธอ เธอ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 ชุดเราสวยไหม
ควายเหี้ยสัตว์หน้าด้าน
อุ้ย ไปเลยพอเลยเดี๋ยวเราลองแบบเข้าย่านคนชิวอุ้ย เข้าแชทโลกดีกว่า
แค่คงยากดี โห
เธอเธอชุดเราสวยไหม
โอ้สวยมากเลยค่ะ
ถ้าสวยน่ะกดท่าหนึ่งพันครั้งหน่อยแบบเพื่อความชัดเจนไง
หลังจากนั้นก็เงียบยาวเลยจ้าทุกคน
เราไปกวนอะไรของเขาเนี่ย ดีนะที่เขาไม่ด่ามานะคนดูถ้าด่ามานี่ บันเทิงเลยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรเอาใหม่เราไม่ยอมถึงจะโดนด่าแต่เราก็สู้ต่อ โอ้โหมีแต่คนแรงสูงๆอ่ะแล้วดูแรงเราดิอุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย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 มึงเพ้ออะไรเนี่ย
เอา
แคทโลคงโลแปดเนี่ยเพ้อเลยเนี่ย
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
เพ้ออะไรอีกละ
ขอโทษครับ
แฟนโลแปด
ขอโทษครับ
อืม
ขอโทษครับพี่
เพ้ออะไรอะ
ขอโทษครับพี่ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ขอโทษครับพี่ โอ้โหคนดูทำไมมีแต่คนด่าเหรอวะเราทำเสียงนิดเสียงหน่อยก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรเอาใหม่อีกรอบคนดู เฮ้ยมันต้องมีสักคนไว้แบบสมว่าเราสวยอะแต่ละห้องมีแต่แบบคนตึงๆตังตรงตังๆเลยอะ อุ้ย
กรรม
ฮะ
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 ดังว่าไอ้เหี้ย
ฮะใครอ่ะ
ใช่ป่าวะ
หุย พี่หัวขาวคนดัง เอฟ ซี เอฟ ซี
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่
หรอ
เลย
คนดัง เอาดีๆ
รูปก่อนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่คนดัง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับพี่ พี่หัวขาว เอฟ ซี เลย
เดี๋ยวพี่คนดัง
อุ้ย เฮ้ย เออ คนดังจริง
แคทเอ็กเทอร์
โอ้โหยพี่หัวขาวทำไมพี่ตึงจังอะเอ้า อะไรวะ เอา พี่เข้ามาได้ไงพี่ไม่รู้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหายตัว <laughs> คนดู คือเขาแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือคือห้องแรกนะที่มี F ทรง เอฟ ซี แบบนี้น่ะ มาต่อกันเลยดีกว่าอือเออเอออะ
ไม่พูดพี่คนเมื่อกี้ผมพูดคนเมื่อกี้ เขาอะไรก็ไม่รู้
Help me
เอาเขาไปเอาชุดแบบนี้มาจากไหนคนนี้เขาไปเอาชุดแบบนี้มาจากไหน
แต่
ไม่รู้เหมือนกัน เออเขาเอาชุดมาจากไหนอะ
อุ้ย อุ้ยตัวจริงปะเนี่ย
ฮะ
ไม่รู้
เอาดี
ไม่รู้ใครคือตัวจริง อะไรคือตัวจริง
เออตัวจริงไหมเนี่ยพี่ตัวจริงไหมเนี่ย
ฮะ
ตัวจริงหรือเปล่า
อะไรคือตัวจริง ใครคือตัวจริง
ตัวปลอมพี่
หรือเปล่า
ตัวปลอมพี่
ตัวปลอม อุ้ย คนทักมาผู้ผู้บ่าวทักมาหรือเปล่าน่ะ
ไม่ใช่ไม่
เออ
ใช่หรือเปล่า
ผวมทักมา
เออเรียบร้อย
ผวม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เรียบร้อย หุ้ยคนดัง โอ้โหยคนดัง
อืม
เอฟ ซี ครับ ว่าแต่พี่ชื่ออะไร
พี่ผมอยากฟังเดี๋ยวมาพี่ต้องมารีวิวชุดใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ย รู้ได้ไงวะ ไปแล้วไปแล้วหายตัว
รู้
โอ้คนดู ทำไมเขารู้อ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไร เรามาต่อใหม่คุณดู ทำไมเขารู้อ่ะ โอ้รู้เพจแล้วหมดเลยอ่ะ แป๊บหนึ่ง คือเรานี่อย่างชอบเลย อุตส่าห์จะมารีวิวชุดแบบเนียนๆ อุ้ย <coughs> อุ้ย พี่คนดัง พี่ครับ เอฟ ซี ครับพี่ อุ้ย พี่หญิงมากเลยพี่ไม่ตอบแชทเอ้ย พูดไม่คุยด้วยตอบแชทอะไรของแคทวะ
ก็ชิปอีก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ้พี่ทำไมพี่แต่งตัวเริ่มม่งๆเลย
มันเป็นแบบคาแรคต่อ character
โอ้คาแรคต่อ character
แม่นแล้วมีหัวเหลี่ยมด้วยนะ
โอ้โห
เนี่ย เราน่ะเป็นคนเหลี่ยมเลยได้สุดเหลี่ยมๆมา
โอ้โห
<laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับ เข้าห้องไหนอีกวะคนดู ห้องไหนก็มีคนเต็มเต็มมีแต่คนจำกัดแรงแล้วดูแรงเราดิ เกินไปหรือเปล่า
ดีจังอ่ะอันอันนี้จังอ่ะ อุ้ยชื่อคนดัง
อุ้ย
พี่แคท พี่
ฮะอะไรนะ
เนี่ย แคทโลแปด
ใครคือแคทโลแปดโลแปดคือใคร
ดูคลิปพี่อยู่พี่
เอาดี
เฮ้ยชื่อตัวจริงเหรอ
ๆตัวปลอม
ตัวจริงเล่นในคอมด้วยนี่
ปลอม
เอาคนดัง
ไม่เล่นในไมโครเวฟไม่
เปล่าใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน อะไรคือใช่ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยตัวจริงเสียงจริงพี่
เฮ้ยไม่ใช่ แคทอะอุ้ยพูดผิดเอ้ยไม่มีอะไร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  อะไรวะคือเราพูดชื่อตัวเองทำไม โอ้ยเนาะ เข้าต่อเงียบเงียบดีว่าสันซื่อข้าเจ้าเงียบเงียบดีคนดู สงสัยเราไม่กล้าเขาเลยว่ะ ไม่มีทีมนี้
เป็นทอม ชิมิชิมิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่สกาวาหน้าหนา
อุ้ยโรแปด
สาวสาวขาแตกอะ
โรแปด
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
โอ้ว้าว เสียงของ
เรื่องแสงซะด้วย
เธอมาเป็นชุดแต่ว่าเธอไว้ใจไม่ได้
พี่เสียงของผู้หญิงและผู้ชายอ่ะ
โคตรเท่อะ
เป็นว่าทาครับ
เอาดี
เอาหน่อย เอาจริงๆว่าจะไหนอยากได้อะ
อุ้ยตัวเฮียอะไรฮะ น่าเกลียดมาก
ๆโอ้โห
กูว่าเขาเติมเยอะแน่เลยเนี่ย
ไม่ได้เติมสายฟร
โอ้ถ้าจะมาเป็นชุดขนาด
ี
ถ้าจะมามาเยอะขนาดนี้
งานคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะทุกคนหัวจะปวดมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า